สวัสดีจ้า อ้นอวยพลอยกับเจพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้หัวหน้าฝรั่งลาวบอกกับพลอยว่า เธอเธอ ฉันว่ามื้อนี้เฮาไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่าเนาะ เธอเฮ็ดกับข้าวหลายมื้อแล้ว ฉันย้านเธอเมื่อย พลอยก็เลยบอกว่าโอเคนะคะ คำตอบเดียวก็คือโอเคแบบไวสุดแสงนะคะทุกคน แต่ว่าช่วงเช้านี้อย่างที่พลอยบอกไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงเช้าพลอยก็จะกินเป็นกาแฟดำกับแฟนนะคะ ก็คือสิบ่กินข้าวค่ะ สิกินก็คือข้าวตอนเที่ยงแล้วก็ตอนแลงค่ะ ตื่นเช้ามานะคะก็นั่งเว้ากันสองคนค่ะ มีเรื่องให้เว้านั่นนู่นนี่นะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นไปค่ะ นี่แฟนพลอยก็เลยเอิ้นมาเบิ่ง เธอเธอมาเบิ่งรถอีหยังนี่คือมาจอดหน้าบ้านยาย พลอยก็เลยบอกว่าโอ้ย รถเขาเจ้าขายของฮ้าง รับซื้อของฮ้างของเก่า ตอนนี้แฟนก็เข้าใจแล้วค่ะ เวลาที่พลอยซื้อของซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน เป็นหยังพลอยจะบอกแฟนตลอดว่า เธอเธอ เอาไปไว้บ้านยายเด้อ ยายสิเอาไว้ขายของฮ้าง เดี๋ยวรถรับซื้อของเก่าสิมาอันรับเอา แฟนก็บ่ทันได้เข้าใจค่ะ แฟนก็เข้าใจแค่ว่า เธอสิเอาไว้เฮ็ดหยัง เพราะว่ามันเป็นของ เป็นพวกกะลังกะหยังซี้ คือบ่เอาไปทิ้งถังขยะ ตอนนี้แฟนเข้าใจแล้วค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ อันแฟนพลอยลาวก็บอกว่า เออ แบบนี้ดีตั๊วเนาะ small business นะคะ ธุรกิจเล็กๆ แต่ว่ามีคุณค่าแบบนี้แหมค่ะ แบบเอามารีไซเคิลซี้ ลาวก็แบบพิเศษสำหรับลาวแหมค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ แฟนพลอย มื้อนี้ก็สิแปลกตาพี่น้องแหน่เด้อจ้า เพราะว่าแฟนพลอยลาวบอกว่า อันสิพาไปกินข้าวข้างนอก บ่ต้องเฮ็ดอาหาร เพราะว่าเธอเฮ็ดหลายมื้อแล้ว ฉันย้านเธอเมื่อย พลอยก็เลยบอกกับหัวหน้าแฟนพลอยนะคะว่า มื้อนี้เธอพาฉันไปไกลๆบ้านเด้อ บ่ต้องไปไกลดอก แฟนก็เลยพามาที่สนามช้างอารีนานะคะ ใกล้บ้านค่ะ ทุกคนขับมาก็ประมาณ 4 นาที 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ วันนี้เราจะมากินแหนมเนืองวีทีกันค่ะ มื้อนี้แฟนก็บอกว่าฉันอยากกินอาหารเวียดนาม พลอยก็เลยว่าโอเคจัดไปนะคะ อะไรก็ได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็ใกล้บ้าน บ่ต้องไปไกลค่ะ อีกอย่างนะคะ น้าสะใภ้ลาวก็เฮ็ดงานอยู่นี่นำค่ะ พลอยก็เลยได้มาดุค่ะ มื้อนี้นะคะ แฟนบอกว่าแดดที่บุรีรัมย์เลี้ยงอูฐได้เลยนะ เพิ่นว่า <laughs> พี่น้อง ลาวก็เว้าไปเนาะค่ะเนาะ ลาวว่าฉันเลี้ยงอูฐได้เลยนะนี่ เพราะว่าแดดบุรีรัมย์ร้อนมากพี่น้อง ฮ้อนอีหลีค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า พลอยอยากบอกกับทุกคนค่ะว่า ไม่ใช่ต่างชาติทุกคนนะคะ ที่จะชอบแดดร้อนๆแบบนี้ แฟนพลอยเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แฟนพลอยลาวเคยตั้งคำถามได้ค่ะว่า ฝรั่งบางคนเขาไปนอนอาบแดดจั่งซั้น เอาหนังสือไปอ่านนำแบบแดดเปรี้ยงๆ เขาคืออยู่ได้ พลอยก็เลยบอกว่า เอ้า เจ้าบ่มักติ แฟนพลอยก็เลยบอกว่า บ่ บ่แม่นฉัน not me เพิ่นว่าพี่น้อง เวลาพลอยกับแฟนนะคะ ไปฮอลิเดย์เนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวอันชายหาดชายหยังซี้แหมค่ะ แฟนพลอยนี่สิบ่มักอาบแดดคือเขาเจ้าลาวเด้ค่ะพี่น้อง ลาวว่ามันฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนหลาย ฉันก็บ่มัก
หิวข้าว
หิวข้าวไหมนี่
หิวข้าว
หิวข้าว เว้าไปเว้ามาค่ะ มาฮอดร้านแล้วก็สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้ชายข่อยหัวหน้าข่อยลาวบอกว่า ฉันหิวข้าว ก็เลยบอกว่า เอากินกินซะ หิวข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นแหนมเนือง แฟนก็ชอบทานเหมือนกันนะคะทุกคน ชอบทานในความแบบว่าเป็นซอสนะคะ น้ำซอสของเขานะคะ แฟนก็สั่งมาค่ะ น้ำดับกระหายร้อนค่ะทุกคน เสาวรส แฟนพลอยลาวเป็นคนมักกินน้ำเสาวรสโซดาค่ะทุกคน เว้าไปเว้ามาเดี๋ยวพลอยสิลืมเว้าอันนี้ค่ะ แฟนพลอยนี่ลาวตื่นแต่เช้า ลาวบอกว่า เธอ มื้อนี้เธอต้องพาฉันไปซื้อหม้อหุงข้าวให้ได้เด้ ฉันจะพาเธอไปนำ เธอไปเลือกเอาเลย เธออยากได้แบบใด เดี๋ยวซื้อมาบ่ถูกใจเธอ เธอก็ว่าฉัน ลาวว่าจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง พลอยก็เลยบอกว่า ฉันบ่เคยว่าเธอ ถ้าเธอไปคนเดียวเธอก็ได้มาแล้ว เธอบ่ต้องรอฉันนะคะ แฟนก็บอกว่าฉันก็รอเธอคือเก่านั่นล่ะ พลอยก็เออโอเค มื้อนี้ไปก็ไปค่ะพี่น้อง แต่ก่อนไปลาวก็ว่า ฉันต้องพาเธอไปกินอีหยังก่อน เดี๋ยวเธอสิโมโหหิวนะคะ เลือกอีหยังบ่ม่วน เวลาพลอยอันบ่ได้กินข้าวไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันคือสิบ่มีแฮงเลือกของเลือกหยัง มันเลือกบ่ม่วนค่ะพี่น้อง อันนี้ลาวก็ว่า โอ๊ย ฉันอิ่มแล้ว บ่อีกสักพักหนึ่งฉันก็จะหลับแล้ว เพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> เว้าไปแล้วทั่วทีปทั่วแดนค่ะพี่น้อง แฟนข่อยก็ได้ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มกันแล้วค่ะ แฟนพลอยก็เลยถามว่า เธออยากกินอีหยังอีกบ่ เธอสั่งได้เลยเด้อ หรือว่าที่เธอสิสั่งกลับบ้าน พลอยก็เลยว่า โอ๊ย บ่เป็นหยังดอก อีกสักพักหนึ่งฉันก็สิหลับคือเธอนั่นแหละ ย่างบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง สุดท้ายมื้อนี้นะคะ ก็ได้ฤกษ์มาที่บิ๊กซีค่ะทุกคน ป๊าด ออปชั่น ฟังก์ชัน กระทะ มีเบิดทุกยี่ห้อค่ะ สิเอายี่ห้อใดนะคะ ตอนนี้หัวหน้าแฟนพลอยนะคะ ลาวก็เลือก เธอ เธอมักอันใดนี่ หรือว่าอันนี้ดีบ่ ลาวก็จับเบิ่งนะคะ จับไปจับมา ลาวว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ฉันว่าบ่แม่นดอก เปลี่ยนดีกว่านะคะ เอาอันใหม่ดีกว่า ลาวว่านะคะพี่น้อง ย่างไปย่างมานะคะ แฟนก็เลยบอกว่า ฉันว่าอันนี้นะ ยี่ห้อนี้ฉันใช้อยู่ฟินแลนด์เด้ ดีคือกันเด้ค่ะ แต่ว่ามันก็สิมีหลายรูปแบบค่ะ กระทะลึกหรือไม่ลึกเนาะค่ะเนาะ บัดนี้หัวหน้าพลอยเนี่ยค่ะ ลาวก็เลยบอกว่า เธอมาจำลองอันมึงเฮ็ดกับข้าวมึงว่ามันเป็นจั่งใด คือบ่ ยกกระทะมึงว่ามันหนักหรือมันเบานะคะ พลอยก็เลยว่า เออ เธอมาลองเบิ่ง แฟนก็เลยจับนะคะ ได้ ลาวก็ว่า เออ กระทะมันก็หนักอยู่ แต่ว่ามันก็ดีนะคะ แบรนด์นี้นะคะ ลาวก็ลองเฮ็ดคือเด้ค่ะพี่น้อง จำลองเฮ็ดคือค่ะ กระทะนี่ลาวบอกว่าฉันใช้อยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ลาวก็บอกว่าแบรนด์นี้คือกัน แต่ว่าสีนี่คนละรูป คนละอัน คนละลักษณะ พลอยก็เว้าอันลิ้นพันกันแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ลาวก็เลยเอิ้นมาเบิ่งว่า นี่ นี่ เธออ่านเบิ่งนี่ หรือว่ามาจับเบิ่งมันคือบ่ หรือมันแบบว่าโอเคมือบ่ เวลาเธอเฮ็ดกับข้าว กระทะนี้นะคะ ลาวก็อันโปรโมทเนาะพี่น้องเนาะ พรีเซนต์ข่อยอีกแล้วค่ะว่า นี่กระทะนี่มันใช้ได้ทุกรูปแบบ ว่าเตาแก๊สหรือเตาเซรามิกนะคะ ใช้งานกับเตาได้ทุกรูปแบบ บัดนี้ลาวก็เลยบอกว่า โอเค เตานี่แหละพี่น้อง สุดท้ายนะคะ ก็ได้อันกองอิหยังนั่น กองน้ำมันบ่พี่น้อง พลอยก็เว้าบ่ถูกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ได้อันตะหลิวบ่ค่ะ แม่นจ้ะ แล้วก็ได้หม้อหุงข้าวเด้อค่ะพี่น้อง หม้อหุงข้าวของชาร์ปค่ะ บัดออกมาจากบิ๊กซีแล้วฮ้อนๆ มาซื้ออันไอติมกินค่ะ ก่อนขับรถลาวว่า หัวหน้าฝรั่งลาวบอกกับพลอยว่า ฉันกินก่อนเด้อ เพราะว่าฉันสิขับรถ มันต้องเติมพลัง พี่น้องเว้าไปแล้วค่ะ ทั่วทีปทั่วแดนแล้วค่ะ ฝรั่งข่อยก็ได้ พอกลับมาบ้านนะคะ ลาวเอาของทุกสิ่งทุกอย่างลงรถให้พลอย จัดของให้พลอยเรียบร้อยแล้วค่ะ พลอยก็มาจอบเบิ่งลาวค่ะพี่น้อง ลาวเฮ็ดอีหยังน้อ คือบ่เข้าบ้านจักเทื่อ โอ้ ลาวกำลังเอาน้ำให้น้องหมากินค่ะพี่น้อง หมาลาวน่ะค่ะพี่น้อง ดื้อดื้อ หมาฝรั่งก็ได้พี่น้อง แฟนพลอยลาวไปได้อันที่ใส่น้ำให้น้องหมาลาวกินแหมค่ะพี่น้อง บัดนี้ลาวก็เลยถามพลอยว่า เธอว่าฉันสิเอาวางไว้หม่องใด หม่องนั่นหรือหม่องนี่ พลอยก็เลยบอกลาวว่า พุ้นๆ หม่องซีเมนต์พุ้นนั่น เจ้าเอาไปวางไว้หม่องนั่นเลย พลอยคิดอยู่ว่าลาวเฮ็ดอีหยังโดนแท้ ลาวคิดอยู่ว่าสิเอาวางไว้หม่องใดดีนะคะ บัดนี้ลาวก็เลยเอิ้นหมามากินนะคะ หมาก็บ่มาเด้พี่น้อง หมาลาวนั่นแหละค่ะพี่น้อง ขี้ดื้อ ขี้ดื้อนะคะพี่น้อง ลาวว่า อันว่าหมาลาวบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง ลาวฮ้ายให้พลอยนะคะ
มากิน Not hungry.
ลางเทื่อหมาลาวนี่ก็อ้วนอุ้ยอ้วนอวยพี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่ได้ แล่นตามลัดหน้าลัดหลังอยู่ค่ะพี่น้อง ลางเทื่อนี่พลอยอันแกล้งสิตีหมาลาวนี่ ลาวว่า เธออย่าตีเด้อ ฉันเคียดให้เธออีหลีเด้อ หมานี่มันบ่รู้เรื่องดอก มันยังเป็นเบบีอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย จั่งแม่นคักจ้า เป็นจั่งซั้นไปค่ะ ฝรั่งก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง มีไผเป็นคือแฟนพลอยบ่ค่ะ เสร็จแล้วว่างๆ พลอยก็เลยขึ้นมาชั้นบนค่ะ ชั้นห้องแม่แฟนนั่นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะพี่น้อง ก็สิมีสองห้องค่ะ ห้องนี้เป็นห้องระเบียงนะคะ แต่ว่าอีกห้องหนึ่งก็จะติดอยู่ฝั่งหน้าต่างทางเพื่อนบ้านค่ะ ห้องนั้นพลอยบ่ทันได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่ค่ะ แต่ว่าถ้าอันมีโอกาสก็สิซื้อใส่อยู่ค่ะ มื้อนี้พลอยก็ขึ้นมาเฮ็ดความสะอาดค่ะ หลานเพิ่งกลับไปค่ะ หลานมาเยี่ยมค่ะ ก็เลยได้มาขึ้นเฮ็ดความสะอาด ซักเสื้อผ้า ซักที่นอนนะคะพี่น้อง มีคนถามพลอยมาหลายค่ะว่า เมื่อยบ่เฮ็ดความสะอาดทุกมื้อเลย จริงๆ บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อปานใดค่ะทุกคน ถ้ามื้อใดเมื่อยอยากรีแลกซ์ก็บ่ได้ขึ้นมาเฮ็ดค่ะ ด้วยความที่พลอยเป็นคนมักเฮ็ดความสะอาดค่ะ มักจัดบ้าน มักแต่งบ้านแต่งห้อง พลอยก็เลยบ่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่พลอยทำมันรู้สึกว่าน่าเบื่อแล้วก็น่ารำคาญค่ะ มันก็ยังเป็นความสุขของพลอยอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เฮารู้สึกว่าเวลาเฮ็ดความสะอาดบ้านก็เป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่ง เผาผลาญแคลอรี่ไปค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาผ้ามาใส่เครื่องใส่หยังค่ะ บัดนี้โซฟานี่ก็บ่ค่อยมีไผได้นั่งดอกค่ะพี่น้อง ตอนเช้านะคะ แฟนพลอยสิบ่ค่อยได้นั่งโซฟาปานใดค่ะ ลาวจะมักมานั่งช่วงบ่ายค่ะ ช่วงที่ลาวจิบกาแฟนะคะ ช่วงเช้าแฟนจะไปนั่งหลังบ้านค่ะ เพราะว่าลาวบอกว่าบรรยากาศดีค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านพลอยนี่สิบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้อง สิหลายอยู่บ้านยายค่ะ แฟนจะมักซื้อเฟอร์นิเจอร์นี่ใส่บ้านยายหลายค่ะ แต่ว่าแฟนบ่เอามาจักอย่างเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ทุกคนก็สิบ่ได้เห็นพลอยเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ ก็สิเป็นมื้ออื่น มื้ออื่นพลอยสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าพลอยสิเฮ็ดหยังกินค่ะ พองานบ้านเสร็จแล้วพลอยก็เลยมาจอบแฟนพลอย ลาวเฮ็ดอีหยังอยู่น้อบัดนี้ พลอยก็เลยว่า เอ้า เจ้าคือได้ถือแก้วกาแฟเข้ามาในห้องนอน แล้วก็บอกว่า อุ้ย ฉันฮ้อนอีหลี ฉันก็เลยเอามานั่งในห้องนอน พลอยก็เลยบอกว่า โอ้ โอเค โอเค 1วันกับพลอยมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามช่อง PloyJay Story นะคะ EP หน้ามื้ออื่นสิเป็นจั่งใดก็ค่อยมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ส่วนมื้อนี้บ๊ายบายค่ะ